อ่าท่านเนาะตอนนี้ทีมงานครับพลัสโกล่าเฮามาลุย สวน สวนกาแฟทุกท่านที่ใช้ปุ๋ยเก่าเกษตรโนของอ่าของสเก็ตฟาร์มท่านเนาะมื้อนี้เฮามากันเป็นรถใหญ่เลย เนาะมาลุยเข้าสวนกันจริงๆเลยในวันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนหกปีสองพัน สหาทุกท่านเนาะ
ผู้ซีรีวิวใหม่
หมัดมาเลยนี่ให้เจ้าของเพิ่นมานี่กระสอบแท้เลยเพิ่นว่า ป้าตัวใบหนาคักหนาเน่เนาะใบนี่เนาะ ปูใบหนาคักหนาเน่อีนี่พุ่นน่ะ ป้าโผดโพ เอาขออนุญาตว่างกระสอบเพิ่น ถ่ายรูปก่อนนิดนึง <laughs> ว่าแต่ได เอาไปก่อน ป้า แม้ว่าต้นไหนก็เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่นี่น่ะใบก็หลาย มาก็หลายทุกท่าน พุ่นน่ะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ป๊อโถ โผดหลายโผดหลายโผดหลาย ทุกท่านเอ้ยเนาะแต่ข้าเอาปุ๋ยเก่าเกษตรโนมาเนี่ยก็นั่งมาลุยแบบสวนจริงๆทุกท่านที่ใส่ปุ๋ยเก่าเกษตรโนของบริษัทพลัสโกลาทุกท่านเอ้ยเออเห็นแต่เขารีวิวกันอยู่ในอ่า Facebook ใน YouTube เรื่องของการใส่ปุ๋ยเก่าเกษตรโน กับ กาแฟทุกท่านเนี่ยมื้อนี้มาเบิ่งจริงทุกท่านเนาะ มาเบิ่งจริงมาลุยจริงๆทุกท่านเอ้ย เออเพิ่นใส่มาสองฤดูแล้วว่าซั่นเก็บผลผลิตผ่านมากอะ พอแห้งปีทมิตรเพิ่นว่าได้อยู่ เนาะแต่ก่อนเพิ่นใส่ปุ๋ยเคมี เนาะแต่ก่อนเพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่นหันทิศเพราะว่ากาแฟพอมาหลายปีต่างๆแล้วนะมันสิมีผลสะท้อนต่างๆหลายผู้เพิ่นปลูกเพิ่นฮู้จักว่าซั่นซะแต่ว่าพอเพิ่นหันทิศเป็นปุ๋ยเก่าเกษตรโนปีทมิตรก็ได้ผลผลิตสมควรแล้วท่านั้นมาสู่ปีที่สองปีนี้ และเพิ่นจึงเปิดสวนให้เฮาเข้ามาเบิ่งเนาะแต่ก่อนเพิ่นบ่ให้เปิดเขาเบิ่งได้เพิ่นยังบ่ทันเชื่อมั่นน่ะนะย่านมันเป็นจังไดบ่ย่านมันอ่ามีปัญหาระยะยาวต่างๆเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นเคยใส่ปุ๋ยเคมีประจำอยู่แล้วว่าซั่นซะแต่พอมาตอนนี้ว่าซั่น เพิ่นเปิดสวนให้เฮาเข้ามาเบิ่งว่าให้มาเบิ่งตัวจริงว่าซั่นว่ามันได้จริงหรืออีหลีหรือบ่หรือว่ามีแต่ขี้โม้มีแต่เว้าเอา เพิ่นมาให้เปิดเพราะว่าปีนี้หนักกว่าเก่าเออจากปีกายที่ว่าหมากดีและปีนี้หนักกว่าเก่าว่าซั่นเพิ่นเปิดสวนให้เบิ่งบัดที่นี่แล้วมันกองหลายสั่นเขียวกะเขียวกองกะกองหมากเต็มหมดเลยเพิ่นว่าให้มาเบิ่งเอาเองเพิ่นว่าแล้ว ปีนี้นี่ถือว่า ผลผลิตของปุ๋ยเก่าเซโนแน่นขึ้นเต็มหมดเลยท่านนะ เป็นจีจี้อยู่ท่านเนาะ เป็นจีจี้อยู่ท่านเด้อ พุ่นน่ะ เพิ่นแม่นเบิดเด้อนี่ แม่นเบิดแม่นเบิดทุกท่าน อู้หมากเป็นจีจี้จีจี้จีจี้อยู่ อู้ทุกท่าน ขากหลายขากหลายนี่นี่นี่ หมากบัก เพิ่นผู้ใดผู้ใดเป็นกองเลยจนหาไม้ค้ำไว้เลยท่านว่า ป้าโธ่เพิ่นว่าผู้ใดต้องการอยาก อ่าอยากได้ผลผลิตแบบนี้อยากมีผลหับจังซี่ท่านเอ้ยบ่มีความเสี่ยงแล้วก็บ่ไหนที่เคยมีดวงมีอ่ พยาธิต่างๆมันแก้ไขปัญหาได้ทุกท่านเนาะมันสิลบคอยลบไปแต่ละปีแต่ละปีตัวนี้นี่เก่าเกษตรโนเวลามันลงไปแล้วนะ ให้ผลผลิตแล้วนะมันสิให้แบบยาวนานทุกท่าน
แม่น
ยาวนานพุ่นนะฟู้จนกองจนหักเนาะ
จนหักจนหักบางต้นนี่
พุ่นนะ กองต้นจนหักบ่ได้พุ่นนะท่านนี่ต้นมันมึงแม่นี่ต้นมันนี่ต้นมันซ้ำนี่ขึ้นมาพุ่นมันกองความหักหมากมันเต็ม
คันเฮาบ่ค้ำนี่ แม่น
โอ้พุ่นนะ
หักแน่นอนเนาะ
พุ่นพุ่นน่ะ ใบกระดกหมากกระหลายป้าดโถนี่ทุกท่าน นี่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 ปุ๋ยตัวนี้ท่านเด้อ อ่าให้ใส่ปุ๋ยน้ำน้ำด้วยท่านเด้อใส่ปุ๋ยน้ำน้ำ เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยน้ำน้ำนี่อู้แห่งคักเดี๋ยวผู้ใดยังได้สูตรดีๆเดี๋ยวมาหากันแล้วกันเนาะติดต่อทางเจ้าของฟาร์มก็ได้เนาะสแกตฟาร์มหรือว่าติดต่อทางตัวแทนจำหน่าย ปุ๋ยเก่าเกษตรโนทุกท่านทั่วประเทศเด้อ
สามงาออกมาก็เป็นเบิดสาม
เฮ้ย
นี่นี่นี่
อู้ตัวนี้เนาะ
แม่น สามงาก็เป็นเบิดสาม
อ่าทุกท่านมื้อนี้เฮามาเยี่ยมส้มกันนะท่านเนาะลุยตัวจริงของทีมงานพลัสโกลาเฮา
เอามาคำว่าออมสวนที่บ่ได้ใส่
ตัวนี้บริษัทบ่นี่
บ่
เดี๋ยวถามบ่นะ
ของเขาเจ้า
มากัสนะ
โยม ตัวนี้แม่นบ่นี่ เขาบริษัทบ่นี่
บ่ได้ใส่เลย
ปุ้ยได้โอกาสข่อยขอชี้เบิ่งให้เบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้อ อันนี้ทุกท่านอันนี้แม่นปุ๋ยเก่าเกษตรโนทุกท่านเมื่อกี้ให้เบิ่งเนี่ยดกหนาเสียเหลือเกินเขียวกับเขียวใหญ่กับใหญ่ ฟังนี่ทั้งหมดนี่เป็นปุ๋ยเก่าเกษตรโนทั้งหมดเลย จะเบิ่งแม่ว่า
ความแตกต่างเนาะ
คมต่างจุดเหลืองจนบ่มีมากกันแน่นหันมาฟังซ้ายบ่นี่ท่านเบิ่งเด้อ หันมาฟังซ้ายทุกท่าน
ใช่เป็นแนวไหน
มัน มันแค่เป็นคนก็มันมีแต่กระดูก
แม่
แบบว่าจอย เอออันนี้นี่อ้วนพี่ดีงาม อันนี้มีแต่กระดูกนี่เหลืองเหลืองไป
เบิ่งเบิ่งน้ำต้นต่างกัน
<laughs> จังสี่ก็ยังปลูก <laughs>
เบิ่งลำต้นเบิ่งลำต้นมัน
อ้าวก็บอกแม่เหลืองก็เหลืองบางหมากเลยจะมีอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย
หมากมายัดมายัดยังวะ
ตายได้หันอาจารย์งาตาย
งานตายบ่พญาติเกิดมานี่บ่ ว้าย จะเบิ่งพี่พี่พี่เบิ่งเจ้าของเขาพี่ไปจะได้
จุดปิดงา
จนปิดออกพวกมันหนาพูนมาก
เยี่ยม
ใบร้ายโหด
ป้า โตเปรียบเทียบกันจ่อๆได้เลยท่านเด้อฟังซ้ายและฟังขวาฟังขวานี่เนียนเลย
หากินแบบจ่อๆเนาะ
พูดอะเคี้ยวอึมๆเลยนะ คักอลิ
หากินแบบจ่อๆ
ฟังซ้ายแบบว่าจะเบิ่งด้วยนั่นนี่มันเป็นเหมือนต้นมีพยาธิ
นี่เบื้องนี้หันเจ้าของสวนนี่สั่งแล้วปุ๋ย
เออ สั่งแล้วบ่สั่งว่าจะได
แม่นสั่งว่าอยากได้แบบนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิได้จังซี่ เออคันเพิ่นบ่สั่งเพิ่นจะบ่ได้จังซี่
เพราะว่าเพิ่นมาถามสเก็ตว่า
เดี๋ยวปีหน้าเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะถ้าเพิ่นใส่
เออแม่นแม่นแม่นเบิ่งความต่างมันเห็นเลยนี่จะเบิ่งแม่
เพิ่นเพิ่นเห็นสวนทางเบื้องนี่ใส่นี่
แม่นเว้าได้เด้อนี่มันมันแม่นเว้าไปว่ามันก็มันมันก็แตกต่างอีหลีดินต้นเดียวกันเนาะ
ยังค่ะ เบียร์
คนว่าเก็บถากมาสะดอกเขาตื่นมาปลด
โอ้บ่ดินน้ำได้
คอย
รสนิยมจะแปล
เห็นว่าจังซั่นคอยคอยกระยานนึกกันเนี่ยคอยดูบาเนาะ เออ โอ้ คักอลีทุกท่านเนาะ
นี่นี่นะ
อ่าทุกท่านเนาะตอนนี้เฮามาเบิ่ง ความแตกต่างทุกท่านของปุ๋ยเก่าเกษตรโนกับปุ๋ยอื่นท่านเด้อ เอาง่ายๆซะนี่เบิ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอาฝั่งขวาฝั่งนี้ทุกท่าน ฝั่งขวาฝั่งนี้จะเบิ่งต้นกาแฟเด้อนี่เด้อต้นกาแฟปีเท่ากันทุกท่านเด้อ นี่ นี่ขนาดว่ายามฝนเนี่ยมันสัตว์ไอ้ซ้ำนี่ได้มึงแม่ น้อยๆทุกท่านมีเบิ่งเหมือนเขาเป็นคนก็เหมือนว่ามีแต่กระดูกนะอาหารมันบ่ครบเลยท่านเด้ออาหารบ่ครบทุกท่านนี่แม่มันใบมันยังเหลืองอยู่นี่เนี่ยหมากมันกับมาหอดมาแหดทุกท่านต้นไม้ก็ห่างๆอันนี้คือฝั่งขวานี่มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเก่าเกษตรโนเด้อ หันมาฝั่งซ้ายฟึบทุกท่านนี่เก้าเกษตรโนทุกท่านเบิ่ง เก้าเกษตรโนฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนี่ทุกท่านแม่นใส่ปุ๋ยเก่าเกษตรโนเนาะพอทีมงานพาสโกลาฮอนี่กำลังมาทุกท่านมาเบิ่งสำรวจเนาะเพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่น ให้มาเบิ่งนี่สัตว์พุ่นน่ะ เขียวกับเขียวอุดมสมบูรณ์เนาะหมากใหญ่ต้นใหญ่พุ่นน่ะใบงามเขียวทนเขียวนานเพิ่นว่าเนาะนี่ฟังนี่เด้อเด้อฟังนี่แม่นปุ๋ยเกษตรโนฟังนี่บ่แม่น ฟังนี่บ่แม่นจ้อๆเลยท่านจ้อๆเลยนี่คือความต่างนี่ฟังนี่บ่แม่นนี่ สองฟังให้เห็นเลยป้าตัว พุ่นน่ะท่านแต่ก่อนนี่เพิ่นบ่เปิดให้เขาบ่เบิ่งสวนเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันมั่นใจนี่ล่มท่านเอ้ยอันนี้นี่ความมันหนัก จนหักก็มีมึงแม่ หักบ่น่ะเขียวบดบดสวนเลยเด้หมากหนาบ่สวนเลยเด้ ป้าตัว ทุกท่านเอ้ย เออเดี๋ยวแต่ก่อนเพิ่นบ่เปิดให้เขามาเบิ่งนะเพิ่นบ่ทันมั่นใจปุ๋ยเกษตรโนเด้เพิ่นอาจจะว่าใส่ไปแล้วอาจจักสิเป็นจะได้ปีนึงสองปียาวนานนะแต่พอมาฮอดปัจจุบันนี่เพิ่นมั่นใจแล้วเด้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเต็มที่เปิดใส่เต็มที่เพิ่นว่าเนาะมาลองมึง
เอาต้นนี้ต้นนี้
ตัวนี้เห็นบ่
แมน
โอ้เดี๋ยวจะเฮาจะไปสอบถามเจ้าของสวนเพิ่นอีกทีนึง อ่า
สวนบักแตงเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าเนาะความต่างมาหลายดีเนาะ
ไอ้เรื่องมายืนมายืน
ต่างหลายต่างหลาย
เออ
สัมผัสในบ้านเนี่ย
ระหว่างสวนนี้กับสวนนี้ความแตกต่างกันหลาย
ตัวนี้นี่แม่นบ่ได้ใส่เลยบ่นี่บ่ได้ใส่เลย
ก็อาจจะใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไป
อืม
มาไอ้เรื่องยืนสัมผัสได้บ้านนึงเพราะว่าเปลี่ยน
บ่แม่นว่าออกกำลังกาย
แต่ว่า
เปลี่ยนกัน
ได้อยาก
ตัวนี้ใส่ยอมรับว่า
สัมผัสน่ะ
แทนทาก
อืม
ความงาม
ฮะ
เป็นสวนเพิ่นเองขนาดนะสวนปีหนึ่งสอง
สวนพันปีหนึ่งแห้งอ่ะ
บ่ โอ้อ้าวนี่
ใบเหลืองๆบ่
สบายดีสบายดีทุกท่านเนาะ
อืม
อ่าถือว่าตอนนี้เฮาก็มาชมสวนที่
ใส่ท้ายคลิป
อ่าเขาเอิ้นว่านำใส่ปุ๋ยเก่าเกษตรนูของเฮาเนาะถือว่าสวนนี้ก็ได้ยินชื่อเสียงมาแล้วว่าเพิ่นเคยใส่ปุ๋ยผ่านมาเนาะแล้วมาใส่ปุ๋ยเฮาแล้วความแตกต่างมันมีอ่าถือว่าแตกต่างกันหลายเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางมา
มีกันเลย มึงโยงก็อยากเขานะ
มาสัมผัสเนาะสวนเพิ่นด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ทีมงานของคณะของเฮา
ยุ่ง
อ่าของคณะบริษัทเนาะสามท่านแล้วก็มีทีมงานเฮามาอีก เจ็ดแปดท่านเนาะถือว่าเต็มรถหนึ่งมาเด้อมื้อนี้เนาะ
หายาฉีดยุง
อ่าเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เนาะทางเจ้าของสวนเพิ่นเนาะ
บ่ได้ ให้ยุงครบ
อ่า
นี่ส่วน
ใช่ล่ะทางเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ไสเด้
ออกมา นี่แหละแม่ค่อยบอก
อ่า
ใส่ปุ๋ย ของบริษัทน่ะเนาะอืม ก็ที่เห็นนี่แหละก็คือว่างามอยู่ได้ผลดี
อ่า
ผลตอบรับก็ว่าดี คือเห็นนำกันนี่แหละเนาะนี่
ลกคักเนาะ
อืมก็พอใส่อยู่เพิ่นว่านั่นนี่
ถือว่าใส่ใส่ใส่มาล้นหรือเปล่า
<coughs> ก็ใส่ ก็ใส่ผสมผสานนั่นแหละใส่มาสองปีนั่นแหละ
อืม
เริ่มใส่มา
แต่ว่าปีนี้ได้ใช้ของเฮาเต็มเปี่ยมในปี
แม่นปีนี้ก็ได้ใส่ <coughs> ปีสิมาเออ <coughs> เดือนสิอีกสองเดือนก็ได้ซื้อมาใส่อีกกันแน่นี่
อืม
ว่าให้มันเขียวตื่น
หมากหมากคือว่าลกคักเนาะปีนี้เนาะ
เพื่อหมากปีหน้าเด้ อืม
พวกหมากพวกใบถือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลย
มันเปิดเนาะเปิดห้าหมากเนาะแม่นมาก็ว่าสมบูรณ์อยู่
ใบบ่ให้บ่ให้ว่าเรื่องใบว่าลกเนาะมันจนว่าบ่ต้องคันว่าอันนั้นฝนตกอยู่อยู่อยู่ใต้อยู่ตารางก็ได้เนาะอ่าความงามของของอ่ากาแฟของเพิ่นเนาะ
อืม หล่นแน่แน่นี่
ปีแล้วกับปีนี้เป็นจังได๋
โอ้แตกต่างกันหลายแหล้วปีกายนี่ก็ว่าหลายอยู่หากบ่หลายส่ำปีนี้ ปีนี้มันเป็นคือว่าสุดยอดเลยนะคือเห็นนี่
จนหอดเงาแม่นบ่
อืม เป็นจนฮอดเหงานี่ปีหน้าจะสิเป็นอีกหรือบ่
อ่า เดี๋ยวตามมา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 เออ
สิว่าปูปลา
เดี๋ยวตามมา
มัน
อ่าเพิ่นมารีวิวรีวิวตัวเองมาแล้ววันนี้เนาะผมความชัดเจนเดี๋ยวเบิ่งติเนาะโอ้ความมันดกป้าโถ
ฮัก สิบ่มีฮอดยอดนั่นน่ะบ่ คันบ่บำรุงอีหลีนี่ยันตายเลยบ่จักเป็น
เนาะ
อืม
ตัวนี้ใส่แต่ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำน่ะ
โอ้นี่สีดน้ำนั่นแหละนี่
อ๋อ
สีดทั้งปุ๋ยน้ำ
แผนนี่สิสิได้คำได้ความหน่อยเนาะ
เฮ็ดน้ำ โอ้ยค้ำแหน่นี่บ่ค้ำก็หักทิ่มหมดนั่นแหละ
อ๋อ คาดว่าสิได้จักต้นปีนี้เฉลี่ยเฉลี่ยปริมาณ
เออ ตอนเดียวประมาณกาแฟก็บ่ใหญ่บ่กว้างเนาะตัวนี้สอง สองพันกว่าต้นก็สิอยู่ในสิบกว่าต้นนี่แหละ
สอง กูต้นเนาะ
<laughs> แม่น
อ่าแบบจิบๆว่าซะเนาะที่จริงอาจจะกลัวก็มี
อืม ประมาณสิบเอ็ดสิบสองต้นก็สิได้อยู่ประมาณ
อืม
ตามเบื้องต้นเบื้องหมากก็สิเฉลี่ยใส่ว่าต้นหนึ่งก็ห้าหรือหกโลนี่แหละ
เพื่อ
อืมไล่เฉลี่ยต่ำๆ
ปกติ คันคือผ่านมาเนี่ยต้นหนึ่งประมาณจักโลที่ว่าเขาเฉลี่ยกัน
ประมาณสี่สำนั้น
อ๋อ
อืม
สามห้าสี่
แต่ว่า
ต้นหนึ่งสามสี่โลสี่โลประมาณนั้นถ้าว่าในสองพันกว่าต้นเขาก็สิได้อยู่ประมาณเก้าต้น
อืม
เจ็ด
ผ่านมาไปซั่นซะ
แม่นนั่นนี่
ประมาณเก้าตัวแต่ว่ารอบนี้ประมาณคือว่าจะมาสิบกว่าต้นเนาะ
แม่นเขาเบิ่งตัวนี้รอบนี้ประมาณ <laughs> คือสิบ่อยู่แล้วในระดับสิบสองหรือสิบสามต้นอาจสิได้
จน กิ่งก้านจนสิหักเนาะ
แม่นกาแฟประมาณสองพันเอ็ดนี่แหละ
คันเปรียบเทียบผ่านมาผ่านมาเขาก็ใส่ปุ๋ยคือกันแต่ว่ามันเป็นปุ๋ยอื่นเนาะ
สองพัน ใส่อยู่
แต่เขาก็ซื้อคือเก่าว่าซั่นซะแต่ว่า
แม่น
ตอนนี้เขาก็ซื้อคือกันหักแต่ว่ามันก็
อืม
อ่ามันก็ให้ผลผลิตเพิ่มว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแม่น
อืม
<coughs> เพิ่มใบเขียว
ใส่จักรอบแบบนี้
<laughs> บ่ปีนี้กำลังใส่รอบเดียวดิ
โอ้รอบเดียวเลยเนาะ
ขนาดดอกเดียวเลยเนาะ
อืม อืมใส่ช่วงเดือนหกเด้
ยัง
อืม
ยัง
ช่วงประมาณต้นเดือนห้าเนี่ยใส่
เดินหาเนาะนั่นก็เลยฮัสเดซีดนี่ฮัสเดซีด
อืม
เออ
แม่นจะได้ฉีดบำรุงอีก
คือว่า
ถ้าไปเบิ่งสวนอ่อนตัวสีบำรุงก็
มามาคนมันก็ถือว่าเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่
จะหน่อยลองไปเบิ่งก็ได้ไป
ยังตัวอ่อนนี่เนาะตัวนี้มันตัวแก่ตัวเป็นเป็นผลเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น สวนปลูกปีนี้นี่ปีเดียวนะ
เออไกลบ่จากนี่
โอ้เขาขี่รถพุ่นแล้วเขาขี่ทางสะดวกแล้วนั่น
อืมได้ได้ครับไปเบิ่ง
บ่แม่นอืมขี่รถ
ครับไปเบิ่ง
ตัวนั้นเบี้ยไหม้ป่ะ
ขี่รถเก๋งพุ่นแล้ว
อืม
ตัวนั้นเบี้ยไหม้ป่ะ
<laughs> ทันบ่
ปลูกไหม้ป่ะ
แม่นปลูกเบี้ยเอานำทีมงานนี่แหละกับเจคันคำแน่พวกเสายงแน่ปลูก
อืม
ตอนปลูกมันก็ <laughs> น้อยๆนะปลูกเบี้ยประมาณนี้ เอาเดียวนี้ก็ทีแล้ว
โอ้
สีดนั้นก็สีดเทื่อเดียวนะนั่นก็ได้
ถือว่างาม
มัน
แม่น
มันมันกินปุ๋ยได้ดีเนาะคันว่าเดี๋ยว
สิแม่น
เพราะว่ามันมันที่จริงดินมันเป็นดินแนวนี้แล้วนะเวลาตัวนั้นใส่ไปมันมันไหวมา
อีหลีพืชพวกเนี้ย เออ แบบคันลงทั้งใบสี่หามือก็รู้สึกต่างแล้วเนาะมันเปลี่ยนเลย
ตัวสีดพุ่นแหละสิสำคัญของเบิ่งหลักๆแม้ว่ามัน
เออ มันกินอาหารใบเนาะ มันกินทั้งใบ
คือว่าอะไรคันไปคู่กันมันก็สิดึงกันไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผู้อยู่ลุ่มก็ซอยอยู่เทิงก็ซอย
เออแห้งไว้เพราะว่ากินทั้งมันกินทั้งหากแล้วก็กินทั้งใบไว้มันสิไว้กว่า
อืม แม่นแม่นแม่น
แบบพด
เพราะว่าทั้งใบมันก็สำคัญคือกันแน่
แบบพดนี่แล้วใส่ใส่ทรงสโลปนี่สิเศร้าไว้กว่ายาตามปกติ
เออ อืม แม่นแล้วแม่นแล้ว
ทั้งหากทั้งใบแม่นเลยตัวนี้
ฮะมีหยังฝากบ่
อืม
กับทีมงานเฮาหรือว่าชาวสวนเฮา
เออ เพิ่นก็ลองน้ำใส่เบิ่งก็
อ่า
บ่อยากให้เชื่อแต่อยากให้ลองก็ลองเบิ่ง
อ่า พอเห็นผลลัพธ์จริงอะเนาะ
แม่นเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงก็ลองใส่เบิ่ง
กลุ่มกลุ่มชาวกาแฟเฮาว่าซะ
แม่นกลุ่มชาวสวนกาแฟเฮา
อืม
นี่ก็เป็นเขตภูมิกรหนองหลวง
กลุ่มกน้องหลวงเลยเนาะ
แม่นที่ใส่
โอ้ผู้ปกครองน้องหลวง
กน้องหลวงนี่เนาะ
อืมแม่น
โอ้
อืม
เขต
ถือว่าต่อต่อกันเลยเนาะ
อืมเขตเป็นบ้านเก่าบ้านเก่าของบ้านร่วมเก่าบ้านร่วมซิตี้เก่า
อืม
ซิตี้
บางบางคนก็สิว่าอันนั้นโอ้ มันบ่แม่นว่ามีงามคือกันเบิดบ่เนี่ยแต่แต่บัดตอนนี้
อ๋อแม่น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 
ไปเบิ่งฟังทางเนาะ
มันดินตอนเดียวกันนะ
ฟังทางดินต้นเดียวกันเนาะ
อืม เออดินโซนเดียวกัน
ดินตอนเดียวกัน
เออ นี่ว่าแม่อันอันอันนี้นี่บ่ได้ใส่นี่เนาะตัวนี้
เราบ่ได้บ่ทันได้นำใช้
เจ้าเบิ่งแม่นี่
ว่านี่ก็โพดเนาะว่า
ที่
ความต่างกันโดใด
นั่นเขาก็สิลองนำใช้
อ้าโธ่ ตัวนี้ก็ดี
เออ
เออ
<laughs> อีหลีเด้
เฮ้ยโพดดีเลย
บ่ทันได้ลอง
นี่น่ะหมากปลาตัว
เสด็จจักโลเสด็จจักโลปีนี้ว่าต้องเอาต้นได้
<laughs>
คำถามเปลี่ยนปั๊บมาเลย
บ่ บอกครับเสือจักเม็ดซะ
เสียจักโลปีนี้ คาดว่าปีนี้เสียจักโล แต่ว่าถามหน่อยเสียจักต้น
แตก แตกแตกต่างกันไหนนะเนาะผู้ผู้
เริ่มใต้น้ำแดงอาจารย์ข้างหลังนี่ยังใต้แล้วนะ
เออ
ผู้ที่เห็นสวน
อีหลีเด้เนาะ
ก็บ่ได้เก็บเลยค่ะอาจารย์ได้เหลืองบ่แหละ
นี่นี่เจ้านั้นมันก็เหลือง
เออมันคือความต่างนี่เนาะ
แน่ๆเลย
ตัวจริงกับดินนี่นะตอนนี้ว่าเป็นให้เคยทางลัดอยู่เพราะอะไร
เออเออ เออ